แน่นอนว่าหลังจากที่เกิดเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นก็พูดถึงเรื่องของสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่แล้วก็แน่นอนถ้าดูกันในภาพกว้างก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับประเด็นเรื่องของความปลอดภัยของตัวรถเนี่ยล่าสุดมีนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมท่านออกมาเทียบเคียงให้เห็นภาพนะครับระบบความปลอดภัยของรถบัสทัศนศึกษาระหว่างประเทศไทยกับประเทศทางฝั่งยุโรปครับ ดรสนธิคชวัฒน์ครับผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่ามาตรฐานรถบัสทัศนศึกษาที่เกิดเหตุ สิ่งที่พบในเหตุการณ์ก็คือไฟไหม้จากบริเวณล้อหน้ายางแตกรถบัสดังกล่าวใช้แก๊ส เอ็น จี วี เป็นเชื้อเพลิงประตูทางออกฉุกเฉินไม่สามารถเปิดได้นักเรียนและคุณครูเสียชีวิตหลายรายส่วนใหญ่อยู่ทางด้านหลังของรถ ซึ่งเชื้อเพลิง เอ็น จี วี อาจเป็นสาเหตุของไฟไหม้รถบัสเพราะว่าหากมีการรั่วไหลแก๊สจะลอยสะสมขึ้นบนที่ฝ้าเพดานรถเมื่อมีความร้อนหรือไฟในระดับหนึ่งก็สามารถเกิดไฟไหม้ได้ ทีนี้หากเปรียบเทียบระบบความปลอดภัยของตัวรถบัสเพื่อใช้ทัศนศึกษาในประเทศในแถบยุโรปก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยของตัวรถบัสต้องมีเซ็นเซอร์ป้องกันประตูปิดขณะที่ผู้โดยสารขึ้นและลงจากรถ ตัวถังเป็นโครงสร้างเหล็ก กัลวาไนซ์ ซึ่งมีความแข็งแรงมากกว่าเหล็กทั่วไปนะครับกระจกผ้าม่านในรถและพื้นยางปูรถจะต้องทำจากวัสดุป้องกันไฟลาม ในแต่ละที่นั่งมีเข็มขัดนิรภัยสองจุดระบบเบรกอัจฉริยะ เอ บี เอส ทางออกฉุกเฉินมีถึงสามทางนะครับคือบริเวณท้ายรถด้านขวามีประตูฉุกเฉินพร้อมกับป้าย Exit ป้ายทางออก บานกระจกเป็นกระจกนิรภัยสามารถใช้เป็นทางออกฉุกเฉินได้ และช่องพัดลมดูดอากาศก็สามารถใช้เป็นช่องทางสำหรับทางออกฉุกเฉินได้เช่นเดียวกัน ส่วนความปลอดภัยด้านการป้องกันไฟไหม้ก็คือมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องยนต์ถังดับเพลิงสองถังค้อนทุบกระจก สี่ถึงหก อัน เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลยูโร ห้า ไม่ใช้แก๊ส ยางรถยนต์ต้องยึดเกาะถนนได้ดีตามมาตรฐานยูโร และที่สำคัญพนักงานขับรถต้องมีใบขับขี่รถบัสหรือว่า Certificate ก็คือใบรับรอง แล้วก็มีประสบการณ์ในการขับขี่สามารถยืนยันตัวตนได้